จังหวัดสิงห์บุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพมหานคร 140 กิโลเมตร ในอดีตเคยเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ โดยเป็นที่ตั้งของค่ายบางระจันในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย พื้นที่ทั้งหมด 822.478 ตารางกิโลเมตร ประชากรในปีพศ 2566 ทั้งหมด 210,439 คน สัญลักษณ์ประจำจังหวัด ตราประจำจังหวัดสิงห์บุรี คือรูปโครงร่างวีรชนชาวบ้านบางระจัน 11 คน อยู่บนพื้นสีแดงภายในโล่กลม โดยมีวงกลมสีขาว สีน้ำเงิน และสีแดงตามลำดับ และมีอักษรจังหวัดสิงห์บุรี โค้งอยู่ด้านล่าง ต้นไม้ มะกล่ำตาช้าง ดอกไม้ ดอกทองอุไร สัตว์น้ำ ปลาช่อน สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ วัดพระปราง อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน ศาลจังหวัดสิงห์บุรี วัดโพเก้าต้น จังหวัดสิงห์บุรีมี 6 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองสิงห์บุรี อำเภออินบุรี อำเภอพรหมบุรี อำเภอบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน และอำเภอท่าช้าง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ